มาเลยจ้าพี่ๆจากใครที่ต้องการโลชั่นบำรุงผิวกายโลชั่นคอลลาเจนวันนี้สองขวดเจ็ดสิบสี่บาทตกขวดละสามสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเลยแม่ราคาเฉพาะ flash sale ในไลฟ์นะคะวันนี้สองขวดคุณพี่กดไปเลยค่ะตกขวดละสามสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเลยนะแม่นะวันนี้นะคะไซส์ใหญ่จุใจสามร้อยมิลลิลิตร จัดโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์เนาะหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับราคานี้นะคะพี่ๆจ๋าขนาดไซส์ใหญ่จุใจเลยแม่ตัวนี้เป็นครีมบอดี้โลชั่นเนาะทาผิวกายทาแขนทาขาทาตัวได้เลยใครที่มีปัญหานะคะผิวแห้งผิวดำด้านนะคะผิวดำแดดเนาะสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะอยากได้ตัวช่วยบำรุงผิวหรือว่าแบบไปโดนแดดมานะคะผิวไหม้ผิวดำแดดมานะคะแม่ผิวแสบแดงวันนี้กดครีมบอดี้โลชั่นคอลลาเจนทองคำไปใช้ได้เลยเหลือแค่เจ็ดสิบสี่บาทได้ไปถึงสองขวดเลยค่ะพี่ๆลองหารสองนะคะวันนี้ตกขวดละสามสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเลยใครเห็นโปรโมชั่นนี้อยู่นะคะน้องจ๋าแนะนำให้เก็บให้ตุนไปเลยจ้ะแม่วันนี้นะคะกดไปเลยสองเซตนะคะเซตละเจ็ดสิบสี่บาทได้ไปสองขวดวันนี้จัดส่งฟรีด้วยนะคะมีเก็บเงินปลายทางด้วยใครสะดวกเก็บเงินปลายทางสั่งซื้อตอนนี้เลยค่ะแม่แล้วก็เลือกชำระเงินปลายทางนะคะวันนี้ราคาพิเศษนะคะ flash sale เฉพาะในไลฟ์นะสินค้าราคาดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะพี่ๆจ๋าใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นแล้วนะคะตอนนี้แนะนำให้รีบชำระเงินได้เลยใครสะดวกเก็บเงินปลายทางคุณพี่สั่งซื้อแล้วก็กดเลือกชำระเงินปลายทางตอนนี้ได้เลยนะวันนี้นะคะน้องจ๋าจัด flash sale ให้เลยค่ะแม่หนึ่งร้อยเซตแรกเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับโลชั่นคอลลาเจนทองคำนะคะตัวนี้ราคาเหลือแค่เจ็ดสิบสี่บาทเท่านั้นพี่ๆจะได้ไปถึงสองขวดเลยหนึ่งขวดสามร้อยมิลลิลิตรวันนี้นะคะได้ไปถึงหกร้อยมิลลิลิตรใช้กันแบบสองเดือนลืมเลยค่ะพี่ๆจ๋าตัวนี้ใช้แล้วเนี่ยจะทำให้ผิวนุ่มผิวลื่นเนาะแล้วพวกจุดด่างดำนะคะรอยดำรอยด้านต่างๆเนี่ยมันจะดูจางลงแล้วผิวจะดูลื่นดูนิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวด้วยคอลลาเจนทองคำนะคะตัวนี้สามารถทาได้เลยเช้าเย็นเป็นประจำนะคะหลังจากอาบน้ำเนื้อโลชั่นเนี่ยค่อนข้างบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะพี่ๆสามารถทาได้เป็นประจำทุกวันเลยนะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยบำรุงผิวค่ะพี่ๆจ๋าใครที่อยากได้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะแนะนำคุณพี่โบกโลชั่นคอลลาเจนทองคำตัวนี้ได้เลยวันนี้ราคาพิเศษค่ะเจ็ดสิบสี่บาทได้ไปถึงสองขวดเลยค่ะราคาเต็มนะคะพี่ๆจ๋าสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้กดในไลฟ์น้องไปได้ไปสองขวดเจ็ดสิบสี่บาทคุณพี่หารสองตกขวดละสามสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเลยแม่ราคาคือดีมากๆเลยค่ะใครที่บอกว่าอุ๊ยเห็นราคาถูกกว่าที่น้องจ๋าบอกอีกแสดงว่าพี่เนี่ยได้คูปองพิเศษไปนะคะไม่ต้องลังเลเลยแม่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นแล้วรีบชำระเงินได้เลยใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นแล้วแบบอุ๊ยเดี๋ยวค่อยชำระเงินระวังไม่ทันเพื่อนนะคะน้องจ๋าบอกเลยตะกร้า flash sale เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะวันนี้โลชั่นคอลลาเจนเจ็ดสิบสี่บาทได้ไปถึงสองขวดตกขวดละสามสิบเจ็ดบาทเท่านั้นจัดส่งฟรีให้ด้วยพี่ๆกดไปเลยสองเซตใครจะตุนนะคะตุนได้ตุนเลยลูกค้าใหม่กดติดตามนะคะเปิดระบบรับคูปองกันไป ตัวเนี้ยรีวิวจึงรีวิวปังมากๆเลยแม่นะคะ รีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะสำหรับโลชั่นคอลลาเจนทองคำหนึ่งขวด สามร้อยมิลลิลิตร วันนี้ตกขวดละ สามสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเลยค่ะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะ ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ ตอนนี้รีบชำระเงินได้เลยนะแม่เพราะว่าตะกร้า flash sale จะหมดแล้วนะคะ เมื่องั้นพี่ๆเนี่ยไปจ่ายราคาเต็มได้เลยนะ วันนี้เปิด flash sale ให้ค่ะ ตกขวดละ สามสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเลยจ้ะพี่ๆจ๋ารีบกดชำระเงินได้เลยนะคะ